สวัสดีครับพนักท่าน FC พ่อทองแหล่คนเดิม มา ฝนก็สิตกพ่อฝนครับมื้อนี้มา ปู่ฤาษีดาบดำมากับเบาชัยคนโก สุริโยบ้านนี้ยังเล่นฟังคนเมาไปตัว
บ้านทง
บ้านทงพอละมากับเบาชัยครับ บ่กล้ามาผู้เดียวดอก ฝนกับพ่อฝนอยู่นี่มา มากราบมาขอเลข ท้ายรางวัลที่หนึ่งงวดประจำวันที่ 16 กรกฎาคม พ.ศ. 2566 เท่านั้น ไฟยังใช่ คนบ่ หายไปหรอ เบาใช่คนโกสุริโยบ้านทง
เขามาไต่เฮ็ด
ไต่เฮ็ด
ครับ
รายงานตัวเอาเจ้าเบาใช่
ผมไปศาลฎีกามาแล้วครับสวัสดีครับ
นะ
แต่มารายงานตัวกันนะบอกปานนี้ก็
โอ้ไปศาลฎีกา มาเปิดอันนี้ให้
เอาถ้วยมาบ่ อะไรถ้วยที่หันมาหัน ถ้วยมาให้นะ ใส่ดอกไม้ เฮ้ย
โอ้
เอาเด้อท่านผู้ชม
ยังคือจานไว้เถอะ
เพิ่นให้เร็วเลยนี่
เอา
เดี๋ยวจังเบิ่งครับ
เด้อ
เดี๋ยวจังเบิ่งเด้อครับเด้อ เบิ่งพอพอ เบิ่ง
ตัวใดล่ะพี่
ตัวนี้เหรอ
เอา ถามว่าตัวใดล่ะ ตัว
พอ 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 แม่งจับหัว โอ้ย
แม่นอีหลีตัวล่ะ
เอา
โอเค เบาใช่ตบ เดี๋ยวก็แม่งกินนู่นหน่อย บ่เป็นหยังดอกไปเจ้า คอยต้องคอยถกพอละ มา หิวจังไดกินมาบ่หันน่ะ
อย่าหาเว้า
ต้มไก่บนตัว เอา จัดการทำไม เอาใช่ เปิดให้เพิ่นดื่ม
แม่
ฝนก็สิเทลงมาอยู่นี่ ให้ผู้ข้าขอโชคขอลาภกับปู่ฤาษีดาบดำ จักวันจังตกครับ ให้ผู้ข้าไปฮอดบ้านฮอดซองจักวันเด้อครับเด้อ ปู่ฤาษีดาบดำผู้ศักดิ์สิทธิ์ ให้ผู้ข้าไปฮอดบ้านฮอดซองจักวันเราจังตกฝนก็ได้ เอามอเตอร์ไซค์มา ว่าอันถามว่าเป็นหยังจังบ่รถยนต์มา กูใจบ่ต้องแล แก๊สหัวครับท่านผู้ชม แก๊สหัว น้ำมันก็เหลือบ่หลาย ก็ย้านมันบ่ฮอด จังบ่ได้เอามา
เหมือนปานนั้นติ
กระจักละ
น่ะ เอางวดนี้
มาขอค่าน้ำมัน
งวดนี้ละ
ปู่ฤาษีดาบดำอยู่ ได้ยินบ่ล่ะครับ พอทองแลจมอยู่
นั่น ปู่จกถุงนี่พอ พอ เตรียมรับพอ
จกถุงแล้วติ
เออ
ก็สิว่าอยู่ เว้าเด็กว่าหัวกันนะ ปู่จกถุง จกถุงใส่เงินเฮาน่ะ
แม่น โอ้ยปวดเอว
เกิดเมื่อวาน ปวดเอว
เป็นเมื่อวานเป็นหยังล่ะขั้นเท่า
มันก็แม่นอยู่หรอว่าเกิดเมื่อวานข้าหลวงเสาช่วงพวาล่ะ โอ้ยมาดื่มมาขนมนมเนยกับทุกขาพ่อทองแหล่คนเดิม
อย่าท่าลูกหลานเด้อปู่
จัดมาให้นะครับเนาะจะไปซ่าเบาใช่
เพิ่นให้แล้วนะพ่อ
ที่ละ
นั่น
ผู้เบาข้างบ้าน
ต้นไม้เพิ่งนี่บ่มีเด้ มีกะห่างเลยบ่
เพิ่นฮู้เพิ่นรับรู้
อ๋อล่มล่มล่ม
เพิ่นว่าเพิ่นให้เพิ่นเลี้ยวลงให้
แสดงว่าพงเลยนี่ พง
พง
<laughs> อ่า
โอ้พงเพิ่นเสียไปแล้วผู้เพิ่น
ครับ
แต่ว่าเมียเพิ่นซื้อลม แม่นอยู่หรอวะเอ้า
เดี๋ยวไปจันท่ามากจ้ะ
จบข่าว
ใส่หัวก่อนครับนี่เด้อครับ
เดี๋ยว จะเข้าไปมองตั้งทูบเฮา
นี่แหละครับเอาตั้งให้นี่แหละเดี๋ยวสิตั้งให้ดอกนี่ตั้งให้
ล่มมาเสียงล่มมาตะล่มก็ได้ดอกแต่ว่าฝนจะเฝ้ามานะครับเด้อ ก็พ่อขี่รถมาบนหันนั่น แต่ว่าสิล่มแหล่บ่ล่มแหล่เอ๊ะล่มคือล่มจังสี่พอนะ เพราะว่าเฮาเหลียวบ่เห็นว่าฝนสิตกบ่ฝนสิตก ฟ้ามัน
มันห้องเคียงของไรมั่ว หัวทีนี้ก็ตีลูกตีเต่าได้บ่
เฮากล่าวจะก่อนจังให้เพิ่นหยิบเลขถูกให้ เพิ่นว่ามันจังขัง
โอ้
กล่าวจะก่อน
หยิบออกมาบ้างให้ลูกหลานเด้อ
จังให้เพิ่นหยิบให้ บอกเพิ่นจะก่อนตัวเพิ่นว่า เดี๋ยว เพิ่นสิจับมือไปใส่ดอกนะ ให้จับมือเบาใช่นะครับเด้อปู่ ฤาษีดาบดำ
นะรับรู้
นั่น
รับรู้แล้ว
มันธรรมดาอย่างนี้ แต่งตัวย่างโก้ด้วยนี่พอต้องแลแต่งตัวแบบสุภาพบุรุษเนี่ยพอนะ
ผมบ่กล้าย่างไกลเลย
เพราะว่าเขาไป เขาฝัน ไอ้ที่ไปหาแต่งตัวก็โวกจิกเวกไรเจ้าพอต้องแลคนเดิม เท่าก็ฮู้ว่าเท่าอยู่หรอกพอนะ
อันแต่งตัวโกโลกเล็กๆเป็นหยังคือลิง
ปูบอกคือเพิ่นสิว่าคือลิงตัว เพิ่นเห็นหนาวคือลิงมันก็สิว่า
ว่า เจ้า ได้ซ้อมมันเลยเทียบบ่
บ่
แล้วติวไหม
ก็เลี้ยวติวก็นี่ละเฮาเฮ็ดเฮานั่งอยู่นี่เอ๊ะสว่างคือเลี้ยวติวนี่
อันนี้ซองครับ อันนี้บ้านซองบ้านเราติวคุณของเฮา เติบอยู่ มา
มาท่านผู้ชม มากล่าวมาบอกพร้อมพอทองแลกับเบาชัย พากันมาขอมาอย่างนี้แหละครับมาบอกเพิ่นว่ามาตาใส นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุเด้อปู่ฤาษีดาบดำผู้ขาพ่อทองแหล่คนเดิมพ่อทองแหล่
คนเดิมโอ้ยคงเดิม
กับบ่าวชัย คนโกสุริโยบานทงกับ FC พัฒทัศน์ FC พ่อทองแหล่คนเดิม มื้อนี้ พากันมาขอโชคขอลาภได้ยินชื่อเสียงกองไก่ผู้ขา ภูมิลำเนาอยู่ บอกตั้งตำบลกับพ่อดอก จะบาขันหมู่ที่10พ่อ แล้วก็มาตาพุ่นละได้ยินชื่อเสียงปู่ฤาษีดาบดำ10บ้านซาหาบ้านลือพากันมาขอโชคขอลาภเลขท้ายรางวัลที่1งวดประจำวันที่ 16 กรกฎาคมพ.ศ. 2566เท่านั้น เอาปังปังปูระบบใหม่บรรทัดขอขอบคุณปู่ย้อนหลัง งวดวันที่1 กรกฎาคมที่ผ่านมาปู่ให้เลขทูป015ท่านผู้ชม015บ่จากเว้าบ่จากภาคกันเว้าไปแล้วก็เว้าไปก็ทำนั้นเพราะว่าเพิ่นให้มาแล้วงวดนี้มาไหม มาขอปู่ใจดีใจงามเนาะครับเนาะมาขออีกบัดที่นี่พาเพิ่นกันมาอย่างคักเว้ากันโคบโคบ โอ้ยเพิ่นจะเป็นใจดีใจงาม ไปหาเพิ่นย่ำใดเพิ่นบอกให้กลับมือบ้านมือเป่า
มือเป่า
มือเป่า
มือ
มือเป่าจักเถื่อมื้อนี้พ่อทองแหล่คนเดิมกับ FC ทุกท่านกับนี่ละเบาใช่เลยครับพากันเลยมาขอ งวดประจำวันที่ 16 กรกฎาคม พ.ศ. 2566 ขอโชคลาภโปรดประทาน เลขไทยแล้วก็ที่หนึ่งให้บอกให้แก้ผู้ขางวดประจำวันที่ 16 นี่ละขอให้ปังๆระบบมันมาทัด3ตัวและ2ตัวสาธุ
หายแล้ว มันหายแล้ว ยิบแล้วนึง นี่มันหายยิบบ้าง
ทูบนะ
แม่น
โอเค ปูหยิบเลขทูบให้ยางไว้นะครับนะเอา
คือบ่หู
ลนไปทางท่าตะวันออกพอดี
เป็นหยังบุ บ้านที่นี่ฟังนี่ก็มีเลขได้พอ เข่าพร้อมเด้
เดี๋ยวไฟซองให้มุ้เจ้าโอ้เม็ดเขา
เข่าเด้
เม็ดเขามันแห้งแล้วมันติดกัน ติดจานเดี๋ยวไปแห้งแต่รู้ชมเบิ่ง ปังปังทั้งนั้นทีนี่ น้ำยางครับ มา
ฟังเสียงเด้อแม่เขาบอกเก่งมากแล้ว
เสียเบาใช่ พะเยาเซียมซี่ขอเลขเซียมซี่ปู่ฤาษีดาบดำ เมาใช่กับบ่ได้มาโดนหรอกเพิ่นทำการทำงาน นะครับเนาะต้องหาเวลาว่างถ้วยแก้วเพิ่นก็มีเนี่ยล่ะเมาใช่
มีอยู่แต่ว่าหันจานดอกไม้เขาก็มี
โอเคเอา เดี๋ยวสิซ่องให้หมู่เจ้าเบิ่งขอดอกแคลจักเดี๋ยวให้ ไปตามขั้นตอนเดี๋ยวก่อนนะครับเนาะเอาเซียมซี่บัดนี้เบาใช่ขอเพิ่นเด้อ เดี๋ยวบ่าวชัยเขย่าเซียมซีปู่ฤาษีดาบดำหยิบให้เพิ่นนะครับเนาะ เพิ่นก็ โอ้ย หาค่ำกินเช้า หาเช้ากินค่ำ คือพ่อทองแลนี่ล่ะนะครับเนาะ มาโปรดมาผายพวกผู้ขานี่เถาะ ทำมาหากินลำบาก อยากให้ปู่นี่ล่ะ โปรดประทานเลขท้ายรางวัลที่ 1 นี่ล่ะ นี่ล่ะคนจน คนไม่มีอันจะกินนี่ล่ะ อาศัยแบบนี้ล่ะ บ่มีต้นทุน กาว่าปู่มาขอต้นทุนจากปู่ ปังปัง สามตัวเลขท้ายรางวัลที่ 1 งวดประจำวันที่ 16 กรกฎาคม พ.ศ. 2500 เสียบ่าวชัยเขย่าเซียมซี
66 เว้ย 66
66 นั่นละ เอา เพิ่นฮู้อยู่หรอก ท่านผู้ชมอะ เอา บ่หิวบ่เหาดอก ไป ขอบ่าวชัยกล่าวเพิ่นหรอก เอาหมายแรกครับท่าน ปู่ฤาษีดาบดำ หยิบให้บ่าวชัยครับ เอา
เด้อ
ล้วนสองไม้ครับท่านผู้ชม
เดี๋ยว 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 อันนี้ไม้ที่สอง นี่ไม้แรก
อันนี้เออก่อน
ไม้แรก เอ้า ฮึ วะ
ไม้แรกครับ ไม้นี่ลงก่อน ลนก่อน
ห้า
ฮ่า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 
ไม้ที่สอง หนึ่งครับ
แปลก
เข่าครับ
ท่านผู้
หนึ่งห้าครับ
บ่าวชัยเห็นเข่าแห่งกิจ 15 เขย่าเซียมซีลงสองไม้ได้ 15 เอ้า มาขอไม้ตัดสิน <coughs> ขออีกไม้หนึ่งครับ ปู่ฤาษีดาบดำ ปู่ศักดิ์สิทธิ์ ขออีกไม้หนึ่งนะครับนะ เป็นไม้ตัดสิน เอ้า แรงๆ บ่าวชัยเบิ่งกันนะ
หนึ่ง
ไม้ตัดสิน
เจ็ด
แม่นบ่
ครับ เจ็ดครับ นั่นเจ็ดอีหลี
157 สุดยอด
157
157 ท่านผู้ชม
พาเพิ่นมาส่องเบิ่งแหน่บ่
เดี๋ยว เลขเซียมซีท่านผู้ชม
หนึ่ง
157 เป็นไปได้ยังไง แม่นบ่ก่อ
แม่นครับ
เฮ้ย
อยู่แก้ว
157 แล้วเลขอยู่จานบ่าวชัยเห็นแล้วเขาแห่งติดกัน เลข 15 ครับ
แม่นครับ
คือมันตรงกันนะผู้ชม บ่าวชัย เดี๋ยว งวดที่แล้ว พ่อทองแลมาบ่ได้ส่อง พ.ศ. ให้เบิ่ง พ.ศ. ของเพิ่นนั่น 14 กุมภา วันแห่งความรัก 14 กุมภา พ.ศ. 2561 งวดที่แล้วก็บ่ได้ส่องเบิ่ง คันแม่นส่องเบิ่งก็คือถือว่าเพิ่นให้ทั้งล่างทั้งบน เพิ่นให้แต่เลขธูป 015 ที่งวดที่แล้วบ่าวชัย เจ้าเห็นปังๆ ปานนี้ เจ้าจัดให้ท่านผู้ชมเพิ่นเบิ่ง มา ไป จัดการเฮา แนงแนงแนงก็ตามเบาชัยก็จะพามาเบิง เดี๋ยวครับเบาชัยเห็นจังๆเลย เบาชัยเขย่าเซียมซี่ แสดงว่าเบาชัยงวดนี้ให้โชคให้ลาภหมู่เจ้า
เบิ่งเด้อครับ
เนาะครับเนาะเอา
เบิ่งเลขเด้อครับ
นี่ละเบาชัยเห็น เบิ้งครับ เป็นเม็ดข้าวเหนียวท่านผู้ชม
<coughs> เบิ่งดีๆเด้อครับเด้ออย่ากระพริบตาเด้อครับเด้อ
ขออภัยครับ เธอใหญ่มันสั่นนะ ให้เพิ่นเบิ่งดีๆ คันเธอบ่พากเดี๋ยวพอต้องแล้วสิพากเองเออสำหรับคืนนี้ก็รอบเดียว
ภาคหยังเนี่ยนี่
<laughs> 1 5ครับท่านผู้ชม
โอ้โห
ชัดเจนบ่ เลขเซียมซี่เท่าไหร่ก็157
แม่นครับ
ป้าดเจ้าคือเห็ดตรงแถวเบาใช่
บ่ตรงเด้เพิ่นให้เอง
ตี
แม่น
แนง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 
อันนี้เข่าเด้นี่
เข่าครับนั่น
เนี่ยอันนี้คือเข่าครับนี่เข่า
หัวก็คิดพ่อว่าเข่าเม็ดเข่า
เบิ่งเด้อ เบิ่งเด้อผมจะมือติงมันบ่ติงเห็นบ่น่ะฮะฮะเนี่ย 157นี่
โอ้
แต่เบิ่งดีๆเด้อพ่อเด้อ
มี
เบิ่งดีๆเด้อ
เก็บบ่
มี1มี5เดี๋ยวก็มี2 เห็น2บ่
เอา ไห้
นี่เบิ่งในกล้อง
โอ้เออ
เห็นบ่
152สั่นบ่ ท่านผู้ชม
นี่เห็นบ่
เบิ่งดีๆนะครับซูมเบิ่งให้หมู่เจ้าซูมเบิ่งนะครับเด้อตัวท้ายเลข5นั่น คล้ายๆกับว่ามันสิมีสองแงกมา
แม่น
คล้ายๆกับว่าเอาร่วมกัน
152
152 ตืดๆสำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมหรือรับฟังรับเบิ่งเท่านั้นให้เบิ่งเป็นแนวทางนะครับเด้อความเชื่อส่วนบุคคล
ปาดตัว ครับ ความเชื่อโอ้ยความเชื่อพะนะโอ้ยเว้าไทยเดี๋ยว
ความเชื่อส่วนบุคคลเอา ไปก็ว่าผิดไปเนาะ
เจ้าถ้าเบิ่งเด้อครับเด้อ
มาที่นี่
ในขันดอกไม้ที่มีอีก
ไปเบิ่งคันออกมาอีกดิ
อย่างงามเลย
เดี๋ยวเบาใช้ตาดีๆเด็กน้อยเกิดเมื่อวานพาเพิ่นเบิ่งเท่า <coughs> เจ้า พอท้องแลบ่ค่อยเห็นหุงปานใดดอกขันยามกลางคืน
นี่ครับ
หุ้ยจานดอกไม้
นี่
เบิ่งครับหุ้ย
โปรดปั่นจักรยานในการรับชมนะครับเด้อ
มันเลข 67ติ
บ่ฮู้แล้วเบิ่งเอาแล้วบ่ฮู้เบิ่งมี
เบิ่งจังซี่ 167ติ
เบิ่ง พี่ เนี่ย 52เห็นบ่นี่
ไม่ยังไง โอ
เบิ่งเด้อเด้อมันจี้เบิ่ง
ท่านผู้ชม
นี่
หาบ่นั่น
นี่ 5นี่2นั่น8มัน
ใส่สอง แมน
เนี่ย
528อีกท่านผู้ชมข้างบนนั่น
แล้วตัวนี้เลย
ตัวนี้นี่67มั้ง
โอ้ย
พ่อว่า67ถึง 47
นี่ 6 7
พ่อว่า67
0
0ก็มีติ
นี่ครับ
670ครับท่านผู้ชม
เบิ่งเนี่ย
สำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม หรือรับฟังรับเบิ่งเท่านั้นให้เบิ่งเป็นแนวทางนะครับเด้อ ให้เบิ่งเป็นแนวทางอู้งามตัวนี้ไม่เรียกงวดนี้ไหม
พอ
ปาดปังๆเลย
พอ
เบาใช่ห
ตรงกันเลยพอ เลขถูกก็มาแล้วตัวหนึ่งนี่
ถึงทูบที่
แม่น
คันเป็นตรงกันเบิดระวังไว้นะครับจ้องถ้วยแก้วให้หมูเพิ่นเบิ่งเนี่ยล่ะหาเทียเพิ่นเห็นจังไดบ่เห็นจังไดมันมีถ้วยหนึง
เอา
เบิ่ง ท่านผู้ชมเดี๋ยวผมพอต้องแลสิซ่องถ้วยแก้วให้หมูเจ้าเบิ่ง
พอต้องแลนะครับ
หรืออยู่ถ้วยเดียวนี่ล่ะอันหมูนั่นกับจานกับโน่นนี่นั่นเบาใช้กับซองให้เบิ่งแล้ว มาบัดที่นี่พอทองแลซองถ้วยแก้ว แดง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 
5 7 1เห็นบ่ตรงกับกันครับเทียมซี่เลย
อยู่อะไรอยู่ผนังน่ะ
แม่นเห็นบ่5 7 1บ่
ใส่หา
เดี๋ยว
โอ้โหเดี๋ยวท่านผู้ชม เดี๋ยวบ่าวชัยซี้ให้เบิ่งแล้ว อยู่
เห็นบ่
อยู่ผนังเพิ่น
เอา
ตรงกับเลข
นี่
เซียมซีเลย
นี่ 571 นี่
เอาแล้วบะ
นี่ ไผ นี่ 5 นี่ ตัวแรกนี่ 5 7
เอาแล้วบัดนี้ งามอย่างคักบัดนี้ท่านผู้ชม
ไปส่องเบิ่ง
บ่อยากพากย์เลยบัดนี้ เดี๋ยว โอ้ย ถ้วยแก้วเบิ่งจักก่อน หมู่เจ้าเบิ่งถ้วยแก้วจักก่อนเด้อ แคปไว้ ข่อยสิฟ้าวไปเบิ่งหม่องหั้น
ตรงเป๊ะ
โอ้ย จะมันคักแน่บัดที่นี่งวดนี้ หมู่เจ้าระวังไว้ แดงๆ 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 ระวังไว้กับหมู่เจ้าสิรวย
มาแล้ว
คนมาแล้วติ
แม่น
เดี๋ยวครับเด้อ เบิ่งอยู่ถ้วยแก้วแม่นหยัง แม่น 53 บ่ แม่นเลข 5 จังใดนี่ นั่น นี่ นี่ เบิ่งดีๆ แต่ว่าเลข 3 น่ะชัดได้เปล่าใช่ เบิ่งเด้อ
หก อันนี้ 2
อันไหน
2
2 หยัง
8 เนี่ย 3
3 อยู่แล้วนั่น
แม่น
283 บ่เอาท่านผู้ชม
ครับ
บ่าวชัย 4 283 ไป เจ้ายางไปส่องกันเบิ่ง
บ่ นี่ซูมไปเลย
ซูมไปเลยติ
นี่
ไอ้ล่ะ ท่านผู้ชมเบิ่งนะครับนะ ผมสิซูมให้เบิ่ง อยู่ผนังเพิ่นติบ่าวชัย เห็นบ่ครับ
ให้แจ้งก่อน เปิดแฟลชเบิ่ง
เดี๋ยว
เออ นั่นละ ซูมไป นี่
เออ ตัวนี้ท่านผู้ชมเบิ่งนะครับ เบิ่งดีๆครับ
นี่ นี่ 5
571 ครับท่านผู้ชม
นี่ 5 นี่ 7
ป๊าด
นี่ 1 เห็นบ่
ชัดเนาะ 571 ท่านผู้ชม
โอ้ เซียมซีเลย
571 ตรงกับเลขเซียมซี เลขธูปมีหยังแน่บ่าวชัย เบิ่งเลขธูปแล้วก็ลาได้เฮา
เลข 2 มาแล้วเด้อ
เออ 2 มาแล้วติ
ตรงกันอีก
อันนี้ครับท่านผู้ชม อยู่สูงๆ พุ้นล่ะนี่ พอต้องเรียยกมือขึ้น 571 นะครับเด้อ อันนี้ชัดยืนบ่บ่าวชัย
ชัดเลยครับ
ถือว่าชัดยืนบ่ดิ
แม่น
ถือว่าเตาปูนนะครับเด้อ 571 อยู่ผนังนั่น อ้าว สั้นแน่ว่าสั้นแน่ก็สามมัน เพราะว่ามันตรงกันกับเลขไอ้เซียมซี พ่อ ว่าที่นี่มาเบิ่งเลขธูปว่าที่นี่
เดี๋ยวครับ ส่องเบิ่งโลด นำตัวปู่มัน
เออ เดี๋ยวก่อน เบิ่งเลยครับเด้อ เอาขยายลงมาหาปู่บัดนี้ เนี่ย นี่ครับ ปู่นั่งอยู่นั่น นี่ครับเด้อ เพราะว่า นี่ละ ปู่ฤาษีดาบดำผู้ศักดิ์สิทธิ์ เดี๋ยวนะครับเด้อ เดี๋ยวผมติดตั้งให้เบิ่งดีๆ เอา นี่แหละครับ ท่านผู้ชมขอนะครับเด้อ ส่งจิตส่งหยังมาขอเพิ่นเอา ปู่ฤาษีดาบดำนะครับเนาะ ผู้ให้โชคให้ลาภ เลขตรงกันงวดนี่ วันที่ 16 กรกฎาคม พ.ศ. 2566 ท่านผู้ชมต้องได้โชคได้ลาภใหญ่กับเพิ่นแน่นอนนะครับเนาะ งวดที่ผ่านมาเพิ่นก็ให้เข้าตามหลักนี่ ผมบ่ได้ส่อง พ่อสอให้เบิ่ง
ฮู้แล้ว
เออ
เลขธูปตัวใดเนี่ย
ตัวไหนครับ เลขธูป
520 ตุ๊ด
แม่นบ่
แม่น
เลขธูป 520 ครับ คือเลข พ.ศ. นี่ 14 กุมภา 2561 ก็ถือว่าเข้า 16 เหลือ 14 นะครับเนาะ อ้าว ให้เบิ่งให้ฟังเป็นแนวทาง สำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมหรือรับฟังรับเบิ่งเท่านั้น นี่นะครับเนาะ นี่ให้เบิ่งตัวปู่ไป มาที่นี่ก็มาเบิ่งเลขธูป บ่าวชัยพาเพิ่นมาเบิ่งเลขธูปแล้วก็ลา ฝนปอแปะปอแปะอยู่นั่นหมู่เจ้า เดี๋ยวมาเบิ่งเลขธูปนำกันนะครับเนาะ ยินเสียงผู้ใดเว้ากัน เพิ่นมาไต่เขียดพอนะครับท่านผู้ชม <laughs> เอิ้นเพิ่นมาอยู่นี่ ขอเบิ่งเขียดนำเพิ่นอยู่นี่ แม่ไปไสบุครับนั่นน่ะ ไปมาเบิ่งเขียดแหน่พอนะ เพิ่นไต่เขียดจังไดบุ นี่แหละครับ แถวภาคอีสานเนาะครับเนาะ เดี๋ยวบ่าวชัยเอาถ้วยแก้วมาให้เบิ่งอีกแล้วครับ
ถ้วยนี้พิเศษ
ปู่ฤาษีดาบดำผู้ศักดิ์สิทธิ์
พิเศษบ่มี
เบิ่งก่อนนะ
บ่มีใครเห็นเลย
ถ้วยแก้วน้อยติ ถ้วยน้ำจิ้มตัวนี้ มาท่านผู้ชม มาเบิ่งถ้วยแก้วน้ำจิ้มปู่ฤาษีดาบดำกันนะ น้ำจิ้มปลาหมึกบ่
แก้ว
เอาบาดนี้แก้วตัวนี้ แก้วนึ่งปลาบ่นี่ เอาครับท่านผู้ชม อ๋อ เอาให้เบิ่งก่อนนะครับเด้อ นี่มันเลขหยังอะนะ 95 หรือ 75 เนาะ 95 หรือ 75 เบิ่งเอานะครับ สำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม หรือรับฟังรับเบิ่งเท่านั้น 76 ก็มีบาดนี้ เอา <coughs> อย่างคักเลยบาดนี้
เอาแห้งเพิ่นแล่น
76 ก็มี ท่านผู้ชม
ถ่ายคลิปครับ
ปู่ฤาษีดาบดำให้โชคให้ลาภอย่างคัก มาเบิ่งนำกันครับท่านผู้ชม เพิ่นว่าจะเว้าแฮงหลาย บ่ต้องแลเขียดไข่สิเต้นหนี เพิ่นฮ้องมาใส่อยู่บ่หันครับ อยากให้ญาติปู่บ่ได้ยินครับ นี่นะครับเด้อ หมู่เพิ่น เพิ่นมาไต่หยังบุ นี่ฝนตกพอดีครับนี่ เดี๋ยวบอกปู่ฤาษีดาบดำ ไปขอโชคขอลาภแล้วจักวันผู้ขากลับบ้าน ฮอดบ้านฮอดซองจักวันเนาะครับเนาะ จังตก ครับเด้อ หมู่เพิ่น เดี๋ยวสิไปถามหมู่เพิ่นว่า เพิ่นมาหาหยังเนาะครับเนาะท่านผู้ชม เดี๋ยวสิไปถามหมู่เพิ่น
ได้หยังผู้เขาเอามาอยู่นี่
ครับ ครับ อ๋อ ครับ ครับ หมู่เจ้าได้บ่ครับ
บ่ เขาเจ้ามา
นี่นะครับเด้อ อ้าว โอ้ อ้าว สวัสดีป้า สวัสดีป้า หมู่เจ้า อันมาไต่หยังครับ ไต่เขียดติ นี่ครับ โอ้ นี่ เจ้าอยู่บ้านนี่บ่ บ้านซองนี่ติ เพิ่นนี่แหละครับ เพิ่นคนบ้านนี่แหละครับ คนบ้านซองนี่แหละครับเด้อ เพิ่นมาหาไต่กบไต่เขียด ไผล่ะ แนวใด
มาทางนี้
โอ้ เพิ่นหัวกะมาครับ เพิ่นหัวกะมา เพิ่นมาพ้อพ่อทองแลกับบ่าวชัยมาขอโชคขอลาภปู่ฤาษีดาบดำ เอา บัดทีนี้ก็ ว้าว หากินบ่ไกลบ้านปานใดตอนนี้หมู่เจ้า เอาให้ได้หลายๆ อันนี่มาขอโชคขอลาภกับปู่ฤาษีบ่ หมู่เจ้าเคยมาขอเพิ่นบ่ อัน เพิ่นเคยมาขออยู่ครับ เพิ่นได้อยู่เด้ โอ้ ครับ ครับ เอานี่ฝนตกก็มานั่งหลบฝนจักก่อนนะครับเนาะ ท่านผู้ชม เดี๋ยวถ้ามาเบิ่งเลขธูป เดี๋ยวพ่อทองแลสิมาส่องเบิ่งเลขธูปให้หมู่เจ้า แล้วก็สิลาเนาะครับเนาะ นี่ถ้วยแก้วให้เบิ่งแล้วล่ะ เอาเลขธูปตัวใดปู่ฤาษีดาบดำให้หมู่เจ้า แดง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  ฤาษีดาบดำให้เลขธูป 250 ครับ ท่านผู้ชม 250 ท่านผู้ชม เลขธูปปู่ฤาษีดาบดำ งวดที่แล้วเพิ่นก็ให้เลขธูป 015 งวดนี้เลขธูป 520 สำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมหรือรับฟังรับเบิ่งเท่านั้นเนาะครับเนาะ บ่บาดที่นี่เพิ่นให้แล้วเด้อ เลขเซียมซีก็ 157 เลขเซียมซี 157 เลขธูปก็ 520 เอาละครับเนาะ ครับเด้อ เอา ท่านผู้ชม ก็ส่งจิตส่งหยังมาขอเพิ่นนะครับเด้อ ปู่ฤาษีดาบดำ ขอขอบคุณปู่ฤาษีดาบดำที่ให้โชคให้ลาภผู้ข้างวดที่ผ่านมา นี่ละ 16 กรกฎาคม พ.ศ. 2566 ขอให้ปู่ให้โชคให้ลาภแก่ผู้ข้านี่ พ่อทองแหล่คนเดิม พอจบข่าว เพิ่นให้โชคให้ลาภหมู่เจ้าแล้วละ มาที่นี่ก็สิอวยพรให้หมู่เจ้าตัว ขอให้ท่านผู้ชมเฮงๆ รวยๆ สวยๆ งามๆ ทุกท่านกับปู่ฤาษีดาบดำผู้ศักดิ์สิทธิ์ ให้โชคให้ลาภ เลขท้ายรางวัลที่ 1 งวดประจำวันที่ 16 กรกฎาคม พ.ศ. 2566 เท่านั้น หมู่เจ้า ความเชื่อส่วนบุคคล ให้เบิ่งเป็นแนวทองแนวทาง มื้อนี้ผมกับบ่าวไส้กะสิลากลับ ฝนตกปอแปะปอแปะ กะสินั่งเคี้ยวหมากจักวันจักวางจักคราว พ่อทองแหล่มีหมู่ดอก เพิ่นว่านี่เพิ่นเอาห่อหมากห่อหยังมา พ่อทองแหล่กะสิเคี้ยวคือกัน ซ้ำฝนเซาเนาะครับเนาะ เอาได้ละหมู่เจ้านอนหลับฝันดี ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามี นอนหลับได้เงินหมื่น นอนตื่นได้เงินแสน แปดมือมาได้แก้วมณี คือผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นว่าเนาะครับเนาะ ตื่นขึ้นมาอีกอะ วันที่ 16 กรกฎาคม พ.ศ. 2516 ได้โชคได้ลาภใหญ่ เฮงๆ รวยๆ สวยๆ งามๆ สวัสดีครับ พ่อทองแหล่คนเดิม ไป